โยโย่สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น ซี นะครับ วันนี้เราจะมา review เป็นตัวกัปตันทอมบอกนะครับผมอ่า Judgment Robot เนาะอันนี้จะเป็นแบบว่าแนวแนวแบบกรรมการอ่าเวลามีการแข่งขันในเรื่องเจ้าตัวนี้ก็จะวิ่งมานะครับผม <laughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์ผู้หญิงตัวเดียวภายในเรื่องเนาะก็เทนโทรีน่านะครับผมอ่าแต่ทีเนี้ยไอ้ที่ว่าผมเคยบอกเพื่อนๆว่าจุดเด่นของพวกชุดบีโรโบก็คือดวงตาใช่ไหมแต่ไอ้สองหน่อเนี่ยตาเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันจะทำให้มันแตกต่างยังไงเออเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับผม ก็อันนี้นะครับผม Toei Company นะก็เป็นงานแท้นะครับผมค่ายคอสมอสนะอันนี้ อี เอ็กซ์ ก็แปลว่าชุดพิเศษนะครับผมอืมจริงๆคือมันก็ไม่ได้มีชุดธรรมดาหรอกเนาะอืมตัวนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องชุดพิเศษ <laughs> ก็ข้างหน้านะครับก็จะเป็น Tentoleena นะแล้วก็เป็นทอมบอกนะครับผมกัปตันทอมบอกนี่สองตัวเลยนะครับผมอย่าลืมว่ามันจะต้องมาเป็นคู่เนาะอันนี้จะเป็นตัวที่สิบเอ็ดกับตัวที่สิบสองเนาะก็เป็นตัวล่าสุดของตอนนี้นะครับ <laughs> ทำไมผมแบบว่าข้ามไปข้ามมาเนาะก็เดี๋ยวตัวอื่นก็จะตามมานะครับผมแต่นี้เรามา review เป็นตัวล่าสุดก่อนเพราะว่าผมมีของอยู่ไง <laughs> แล้วก็ด้านข้างนะครับผมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เป็นสองหน่อนะครับผมแบ่งโซนอันนี้กล่องมันอาจจะแบบว่ายับยับนิดนึงนะครับผม ด้านบนนะครับนี่ อี เอ็กซ์ two in one เนาะก็คือสองตัวนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมด้านข้างจะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมอ่าก็จะเป็นฉากในเรื่องต่างๆนะครับผมอืมเหมือนกับไอ้กล่องนู้นที่ผมเคยให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังอ่ะด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะเป็นตัว hero เนาะอ่ะผมเรียกเขาเป็น hero กันนะ <laughs> แล้วก็จะมีเอ่อท่าโพสต่างๆนะครับผมนี่ประมาณนี้ รู้สึกว่าที่ว่ามันพิเศษอ่ะมันน่าจะมีไฟนะเพื่อนๆเออนี่น่าจะเจ๋งที่สุดในทุกตัวเลยนะเพราะมันมีไฟที่ตาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่าจริงหรือเปล่าว่าใช่หรือเปล่านะครับ กล่องมันก็ยับยับนิดนึงนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้ผมแอบกรีดไปแล้วนะนิดนึง <laughs> นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฉากของกัปตันทอมบอกนะครับนี่ คือไอ้นี้มันก็จะมีแบบว่าเป็นฉากให้เราเล่นด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เป็นกระดาษเนาะแล้วก็ยับด้วยเอ้ยเสียดายมันยับยังข้างในเลยแล้วก็อันนี้เป็น ฉากของเทนโทรีน่านะครับผมอ่านี่แล้วก็พวกนี้เราสามารถตัดไปเล่นได้นะแล้วก็ด้านในกางออกมานี่ก็จะเป็นฉากในญี่ปุ่นนะครับผมอืม แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็นใบคู่มือเนาะเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน มันก็จะมีการ์ดด้วย แล้วก็พวกการ์ดมันก็จะมีแบบเป็นการ์ด secret อะเออ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันเนาะว่าเราจะได้การ์ด secret ไหมนะครับ อันนี้ Tentoleena เนาะนี่เป็นสีชมพูนะครับ เราจะได้การ์ด secret ไหมเพื่อนๆ ฟึบอ่าธรรมดาชัวร์ <laughs> ผมก็ไม่รู้ด้วยว่า secret มันจะลักษณะเป็นยังไงเนาะ อันนี้แต่อันนี้น่าจะธรรมดานะครับ Tentoleena นะครับผม ดีดี การ์ดก็ดูน่ารักดีเนาะ แบบเป็นเหมือนญี่ปุ่นสมัยก่อนอะเออการ์ดมันจะแบบว่าแนวแนวเนี้ย แล้วก็ต่อไปนะครับผม อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นแบบว่าให้เราแกะไปแล้วก็ไปแปะ เออเออเอออันนี้เพราะว่า Tentoleena มันจะมีโน้ตบุ๊กเนาะ อันนี้คือเขาเราเราสามารถแบบว่าเลือกได้นะว่าเราจะแปะหน้าจอแบบไหน เออเออเออดีว่ะนะครับผม แล้วก็มีแปะโทรศัพท์ด้วยเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคีย์บอร์ดต่างๆนะครับ เออ น่ารักดี แล้วก็นี่ นี่ไง ที่มันจะแตกต่างกับตัวอื่น อ่า มันเปิดไฟได้นี่เอง เออ เจ๋งว่ะ นะครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเราคั่นถ่านออกแล้วมันก็จะเปิดตลอดเวลาดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็ใบคู่มือนะครับผม Tentoleena นะครับผม อ่า เนี่ยผมติดใจจัดเลยจนต้องหามาอีกนะครับผม แล้วก็ อาจจะเก็บทุกชุดเลยนะครับ น่าจะเก็บทุกชุดแหละ ไม่ได้อาจจะนะครับ ใบคู่มือเนาะประมาณนี้ ตื้อๆนะครับผม แล้วก็อันนี้ของทอมบอกนะครับผม ตัวสีน้ำเงิน เป็นหุ่นยนต์ที่เป็นกลางที่สุดในเรื่องเนาะ ไม่เข้าฝักฝ่ายใดนะครับผม อันนี้เป็นสติกเกอร์เนาะ แล้วก็การ์ดจะจะได้ secret ไหมนะ การ์ด secret การ์ด secret แต่การ์ด secret มันเป็นยังไงอะผมไม่เคยเห็นนะ <laughs> เดี๋ยวต้องลองไป search หาข้อมูลดูเนาะว่าเป็นยังไง ผมว่าน่าจะได้ธรรมดาแหละเพื่อนๆ ใช่ไหมเออ น่าจะธรรมดานะอันนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนี่เป็นไฟเหมือนกันนะครับผม เปิดไฟที่ดวงตาได้ ผมชอบแพ็กเกจเขานะ แข็งแรงมากเนี่ยนะครับ แล้วก็ใบคู่มือของทอมบ็อกนะครับผม นี่กัปตันทอมบ็อก ฟรุปอุ้ย ตัวนี้สีน่าจะสวย นี่ โอ้ต่อสนุกแน่บอกเลย นี่ โอ้ นี่นะครับ ทำไมทอมบอกมันดูเยอะๆยังไงไม่รู้อะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับกัปตันทอมบอกกับ Tentoleena นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ ว่าได้อะไรมั่งโคตรเยอะเพื่อนๆ อันนี้ accessory ที่แถมมาเยอะมากนะครับผม ก็เอาเป็นทอมบอกก่อนแล้วกันเนาะ ก็ได้อะไรมามั่งนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหน้าเสริมนะครับผม เป็นหน้าแบบอ้าปากเนาะ ที่ตัวมันก็จะเป็นแบบว่าหน้าปิดปากนะครับผม อ่า เนาะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีฐานมาให้ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเนาะ เป็นฐานแบบง่อยๆ <laughs> นะครับผม แต่มันก็ทำให้มันยืนทรงตัวได้เนาะ เพราะว่ารูปรูปทรงมันเป็นเหมือนแบบว่ามนุษย์นะครับผม มันไม่เหมือนในตัวอื่นที่ว่ามันตัวตัวป้อมๆ อ่า ตัวหนาๆ มันเลยแบบว่าจะยืนได้ง่ายกว่าพวกนี้นะครับผม โดยเฉพาะ Tentoleena ยืนโคตรยากนะครับผม ขาเล็กมากเนาะ มาไปต่อที่ มือดีกว่านะอืม ก็ที่ตัวที่ผมใส่อยู่ก็คือมือกำนะครับผม เป็นมือแบบว่าชูนิ้วนะครับผม สามนิ้วอย่างนี้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเล็กนะครับ อันนี้เป็นชูหนึ่งนิ้วนี่นะครับผม อันนี้เป็นชูสองนิ้วนะครับ <laughs> เล็กน่ารักอะนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นมือแบที่เอาไว้จับพวกของต่างๆนะครับผม เพราะว่ามันจะมีรูอย่างนี้ไม่ใช่ไอรอนแมนนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นมือสี่นิ้วนะครับผม เป็นแบบว่ามือคาราเต้อะโชะนะครับผม มือได้เยอะมากนะครับผม แล้วก็ต่อไปที่ได้มาก็จะเป็นไม้กวาดนะครับผม เป็นพ็อปของเขาเนาะ เป็น accessory นะครับ อันนี้จะเป็นแบบพลาสติกแข็งๆนะ ไม่ได้เป็นยางอ่อนๆนะครับผม ก็ตรงนี้ค่อนข้างที่ว่าจะแหลมเหมือนกันนะ <laughs> ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆ กวาดตืดๆๆอย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่เป็นที่โกย เป็นที่โกย ก็คือเลียนแบบมาจากของจริงเลย คือสามารถเปิดปิดได้นะ เออ เจ๋งดีนะครับผม อันนี้ที่โกยเวลาเขาใช้อ่ะ ของจริงก็คือเขาจะเปิดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็กวาดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วพอจังหวะที่เราดึงขึ้นอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะปิดปึ๊บ อ่า มันก็จะทำให้ขยะไม่หก เออ อันนี้ได้ความรู้ด้วยนะเนี่ย โอ้โห ช่องนี้ได้ความรู้เฉยเลย <laughs> แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็น เอ่อ signature ของตัวทอมบอกเลย ก็คือเป็นไมค์นะครับผม อ่า เป็นไมโครโฟนของเขา เวลาเขาจะแบบ เอ่อ ประกาศกีฬา การแข่งขัน ประกาศแต้มอะไรเงี้ย เออ ก็จะใช้อันนี้เป็นไมโครโฟนนะครับผม อืม เสียดายที่ว่าตรงนี้มันเป็นสีทองเนาะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งดันไม่ได้ทามานะครับผม เป็นสีพลาสติก อืม ก็เสียดายนิดนึงนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็จะเริ่มสงสัยเลยใช่ไหมว่า อันพวกนี้มันคืออะไรกันนะ ทำไมมันเยอะจังเลย ก็คือมันจะเป็น อ่า ลูกเล่นของเขานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทอมบอกกันเลยดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นลูกเล่นของเขาที่เอาไว้เปลี่ยนตรงอ่าอกเขาที่ว่าจะไปเป็นประกาศแต้มเหมือนพวกการแข่งขันกีฬาอะไรเงี้ยอ่าคือตรงข้างหลังเขาจะมีปุ่มกดอย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับผมกดปุ๊บมันก็จะดีดออกอย่างนี้อ่าเห็นไหมมันก็จะเด้งมานิดนึงปุ๊บเราก็ถอดออกเลยนะครับผมสองข้างนี่ง่ายๆเราอยากได้เป็นแต้มอ่าเป็นสามนะสามไม่เขียนด้านนี้เปล่าวะตึ๊บๆเออใช่ละ <laughs> ก็สามใช่ไหมแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นอะไรดีเป็นสองแล้วกันนะครับผมก็คือทั้งสองข้างอ่ะมันจะสูงสุดอยู่ที่เก้านะครับผมใส่ผิดด้านอีก <laughs> โชว์แต้มสูงสุดก็คือเก้าสิบเก้านะครับประมาณนั้นนะอันนี้คือลูกเล่นของเจ้าทอมบอกเนาะซึ่งผมว่าโอเคมากเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ที่เคยเห็นผ่านๆมานะไม่มีลายไหนที่สามารถเปลี่ยนตรงหน้าอกของเขาได้นะเออก็คือมันจะ fix มันก็จะ fix ไปเลยเนาะว่าเป็นเลขอะไรนะครับผมแต่นี่คือเราอยากได้เลขอะไรเราก็เปลี่ยนได้เนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ว่าเจ๋งเลยนะครับสำหรับทอมบอกแล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งสำหรับทอมบอกก็คือนี่ด้วยความที่ว่าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเพื่อนๆไม่ได้ใช่ไหมก็คือเขาก็จะมีลูกเล่นแบบเดี๋ยวขออนุญาตถอด <laughs> ถอดไม่ออกก็คือเขาจะสามารถเปิดไฟได้เพื่อนๆอันนี้อันนี้ผมคั่นเอาไว้เนาะเพราะว่ามันไม่สามารถที่ว่าจะปิดได้ถ้าเราดึงปุ๊บมันก็จะติดเลยอย่างนี้นี่นะครับผมก็คือตาเจ้าทองบอกมันก็จะเรืองแสงนี้เลยนะครับโคตรเจ๋งอะนะครับอยู่ที่มืดๆนี้ค่อนข้างที่ว่าจะสว่างเลยนะต่อไปเรามาดู detail ของทอมบอกกันนะครับผมโทนสีน้ำเงินแล้วก็สีเงินแล้วก็สีทองนะครับผมแล้วก็จะมีสีเขียวนิดหน่อยเนาะแล้วก็ดวงตาเป็นสีแดงนะครับการ์ตูนสมัยก่อนนะส่วนมากมันจะดีไซน์พวกสีอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างเรียบๆนะครับผมส่วนสีนี้จะเป็นแบบว่าแบบแนวๆสีด้านนะครับผมอืมไม่ได้เป็นสีเวลอะไรนะครับนี่มันจะด้านหมดทั้งตัวนะครับผมถ้าเป็นสีด้านนี้มันก็จะอันตรายหน่อยเนาะเวลาเราอะไรไปถูแรงๆเงี้ยมันจะเห็นชัดมากนะครับผมแต่ถ้าถามว่ามันสวยไหมมันก็ค่อนข้างที่ว่าจะสวยอยู่เนาะนะครับถามว่าสวยไหมมันก็ค่อนข้างที่ว่าจะสวยอยู่เนาะนะครับผมมาเรามาดูจุดขยับเจ้าทอมบอกกันดีกว่านะครับผมพอมันเป็น body คนเนี้ยมันก็จะขยับได้เยอะนิดนึงนะครับผมจริงๆหัวมันก็สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบเนาะเราต้องดัดๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ปากมันจะค่อนข้างที่ว่าจะหลุดง่ายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเอาไว้เปลี่ยนนะครับผมตรงไหนที่ว่าหลุดง่ายส่วนมากจะเป็นจุดที่เอาไว้เปลี่ยน accessory เสริมนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีก้มมีเงยได้นะครับผมหน้ามันจะแบบว่าใหญ่ๆเลยนะ <laughs> ตัวเปาะตัวเล็กๆหน้าใหญ่ๆนะครับผมเหมือนคนแคระเลยอะแล้วก็แขนนะครับผมแขนก่อนในกลางได้อย่างนี้เลยนะครับผมขยับได้เยอะขยับได้เยอะนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็งอได้นะครับผมไอ้ตรงนี้มีจุดขยับด้วยนะนี่หมุนได้นะครับตรงนี้ก็หมุนได้เนาะก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็สามารถงอได้เป็น single joint นะครับผมนี่อย่างนี้ได้นิดนึงนะครับผมได้นิดนึงแต่ก็เยอะกว่าตัวอื่น <laughs> นะครับนี่แล้วก็มือก็หมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผมประมาณนั้นประมาณนี้นะครับสองข้างนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มาตรงอกอ่าตรงอกนี้จะไม่มีจุดขยับเลยนะครับผมตรงอกมาถึงช่วงอ่าเอวต่อมาก็จะเป็นตรงขานะครับผมขาก็จะนี่เลยเตะได้อย่างนี้นะครับผมขาขยับได้เยอะนะครับผมนี่เพราะว่ามันจะมีเป็นลูกเล่นแบบว่าจะสามารถดึงปึ๊บอุ้ยอันนี้ดึงแรงเกิน <laughs> เราจะสามารถดึงตรงนี้มาได้นิดนึงนะครับนี่เพื่อที่ว่าจะขยับได้เยอะขึ้นนะครับขยับได้ฟรีสไตล์ขึ้นนะ นี่ ขยับได้เยอะนะขานะครับผม แล้วก็จะมีจุดขยับตรงนี้ด้วยนี่ได้นิดนึงนะครับผมเอาไว้แบบว่าไปเล่นเป็นท่านั่งอะไรต่างๆนานานะครับผมตัวนี้จะไม่ได้ส่วนเสริมที่ว่าเอาไว้เปลี่ยนเป็นท่านั่งเพราะว่ามันสามารถนั่งได้ด้วยตัวเองนะครับผมจะไม่เหมือนตัวอื่นเนาะพวกตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น Kabutack อะไรพวกนี้เขาจะได้ส่วนเสริมมาอย่างเช่น Tentoleena เนี่ยเออมันก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อเอามาเปลี่ยนเป็นท่านั่งนะครับผมแต่ตัวนี้มันจะนั่งได้ด้วยตัวมันเองเนาะก็เจ๋งดีนะครับผม แล้วก็จะมาอีกทีก็คือเป็นเท้าเลยนะครับผมเท้ามันก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้เลยเนาะ ก็เท้าจะขยับได้นิดนึงนิดหน่อยนะครับผมนี่อุ้ย <laughs> หลุดเท้าของทอมบอกอะค่อนข้างที่ว่าจะหลุดง่ายอยู่เนาะนะครับผม แล้วก็ต่อมาด้านหลังนะครับผมตรงผ้านะครับผม นี่ ก็จะเป็นบอลจอยอย่างนี้นะครับ ก็ขยับได้นิดนึงนะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นทรงอย่างนี้เลยเนาะนะครับผม จุดขยับของทอมบอกก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อไปเรามาดูของ Tentoleena กันดีกว่านะครับผมอ่าคืออันนี้เนาะเอาไว้เปลี่ยนเป็นท่านั่งนะครับผมไม่มีอะไรเนาะอันนี้แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหน้านะครับผมที่เอาไว้เปลี่ยนนะครับผมอ่า Tentoleena เขาจะเปลี่ยนตรงดวงตาได้นิดนึงเนาะนี่พวกนี้นะครับผมเอาไว้เปลี่ยนเป็นเอาไว้เปลี่ยนตรงดวงตาเนาะ ก็คือ Tentoleena นี่จะมีลูกเล่นเหมือนทอมบอกเลยก็คือจะเรืองแสงที่ตานะครับผมนี่เวลามันส่องแสงมาปุ๊บมันก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยเป็นรูปหัวใจนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นแบบว่าแบงค์ดอลลาร์นะครับผม นี่มันหน้าเงินนี่นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้ายิ้มนะครับผม เพราะว่าหน้าปกติของ Tentoleena มันจะเป็นหน้าแบบว่าไม่มีดวงตานะครับผมเป็นหน้าแบบว่าเฉยๆเลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นโทรศัพท์นะครับนี่ Tentoleena เขาจะมีพวกอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับหนึ่งในอุปกรณ์ของเขาของเธอสิไม่ใช่เขา <laughs> เพราะว่า Tentoleena เป็นผู้หญิงเนาะมันจะสามารถที่ว่าจะเปลี่ยน หน้า wallpaper ได้นะครับผมโดยการนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นกระดาษอย่างนี้ นี่ เอาไว้เปลี่ยนเป็น wallpaper นะครับผมนี่มันก็จะเป็นแผ่นกระดาษอย่างนี้เนาะถ้าเราแบบว่าไม่ชอบหน้าไหนเราก็เปลี่ยนออกได้เนาะเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับผม แต่ว่าทีเนี้ยถ้าถอดเข้าถอดออกก็มีโอกาสที่ว่าจะยับเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นกระดาษแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กของเธอนั่นเองนะครับผมนี่ สามารถเปิดปิดได้นะไม่ไม่ใช่เปิดปิดเครื่องของจริงนะเพื่อนๆ <laughs> หมายถึงว่าแบบว่าเปิดปิดพับฝาได้นะประมาณนั้นเนาะนี่ก็จะมีรายละเอียดด้วยนะนะครับผมนี่เป็นอันนี้จะเป็นสติกเกอร์เนาะที่ว่าผมแปะเข้าไปนะครับผม แต่ว่าไม่ได้นูนเนาะ มันจะเป็นแบบว่าแผ่นเรียบๆไปนะครับ ก็โอเค น่ารักดีนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยน wallpaper ได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ผมเอาเป็นไอ้สามหน่อเนาะ เพราะว่ามันเกรียนนะครับผม นี่เป็น wallpaper ก็จะค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเนาะ นี่ไอพี่หลามมามันชอบเทนโทริน่านะครับผม <laughs> มีหลายหน้าอยู่นะนะครับผม แล้วก็เป็นกระดาษแข็งเหมือนกัน เหมือนกับไออันเมื่อกี้เลยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนตารางงานหรือเปล่า <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับผมเขาก็จะเอาไว้เปลี่ยนตรงนี้นี่ ตรงนี้เลยที่เป็นสีน้ำเงินนะครับผม อันนี้ผมเลือกเป็นสีน้ำเงินเนาะ เพราะว่ามันตัดกันมันเห็นชัดนะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีเทาก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับผม แล้วก็อ่ะเมื่อกี้มีโน้ตบุ๊กแล้วก็มีเมาส์ด้วยนะครับผม อ่า เจ๋งไหมล่ะนะครับผม นี่ แต่ว่าเมาส์กวงไปหน่อยนะ <laughs> แล้วก็นี่เลยนะครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นของเทนโทริน่านะครับผม เป็นไม้คทาเนาะ เพราะว่าการ์ตูนแบบว่าแนวผู้หญิงสมัยก่อนอ่ะ ส่วนมากจุดเด่นมันจะเซเลอร์มูน เออ เหมือนพวกแบบว่าพิตตี้เคียวอะไรที่เกี่ยวกับ เออ magician อะไรประมาณนั้นนะครับผม โอ้โห ทำไมผมรู้เยอะจัง อ๋อ เห็นมันผ่านเพื่อนๆ <laughs> ผมไม่ได้ไปดูนะ แต่เห็นมันผ่านเฉยๆ แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นมือเทนโทริน่าเนี่ยก็ได้มือเยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็อันเล็กจิ๋วเดียวนะครับผม ที่ตัวผมใส่เป็นมือแบนะครับผม แล้วก็เป็นมือแบที่เอาไว้ถือของเนาะ นี่นะครับผม มันก็จะมีตุ่มอย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมือกำนะครับผม นี่กำอย่างนี้เลย สองอัน ค่อนข้างที่ว่าจะเล็กเนาะ ตะมุกตะมิมากเลยอะเล็กๆ แล้วก็ต่อไปเป็นมือชี้นะครับผม ก็จะมีซ้ายขวาเลยอย่างนี้เลย มือชี้ <laughs> ชี้ยังไงให้เหมือนไม่ชี้เนาะ มันเล็กมากนะครับ แล้วก็เป็นมือชูสองนิ้วนะครับ อย่างนี้ ตื้นตื้อสองนิ้ว <laughs> โคตรเล็กอะนะครับ แล้วก็จะมีฐานเสียบง่อยๆ <laughs> อีกหนึ่งอันนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะง่อยกว่าของทอมบอกเนาะ ทอมบอกมันยังมีเป็นฐานเนาะ แต่นี้เป็นแบบว่าก้านพลาสติกเลยนะครับผม มา เดี๋ยวเรามาดู detail ของเทนโทริน่ากันดีกว่านะครับผม เป็นผู้หญิงตัวเดียวของทั้งเรื่องเลยนะนะครับผม นี่ ก็น่ารักดีนะ <laughs> น่ารักตะมูตะมิแล้วก็ผอมเพรียวบางเนาะ สำหรับเอ่อ detail ของเทนโทริน่าเนาะ สีคู่สีเขาก็จะมาเป็นสีชมพูแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะครับผม แล้วก็มีแซมแดงนิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีสีน้ำเงินจิ๊กนึงนะครับผม อืม ประมาณนี้ บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงเลยเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนอะคือเราสีชมพูอะเรารู้เลยว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนเนาะ <laughs> นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันนะครับผม ลูกเล่นเราก็ต้องถอดหัวก่อนเหมือนกับอ่าทอมบอกเลยนะครับ ส่วนอันนี้มันติดมาด้วย <laughs> ไอ้ตรงนี้มันจะพับได้นะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ได้แบบว่าตั้งฐานอะเราก็พับเก็บเข้าไปเนาะ มันจะได้ไม่น่าเกลียดนะครับ นี่ เออเขาใส่ใจเนาะ แบบว่าไม่ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ชอบตรงนี้แหละนะครับ ก็สำหรับลูกเล่นเทนโทรีน่านะครับผม เดี๋ยวนะ ผมลืม <laughs> อ๋อ ขั้นแรกคือต้องถอดตรงนี้ก่อนนะครับผม ถอดตรงหัว ฟึบ มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เราต้องถอดนี่ ฟืบ พอเราถอดเสร็จเราก็ถอดหน้าได้เลย นี่มันจะถอดค่อนข้างง่ายนะครับผม แล้วก็เหมือนกัน เหมือนกับทอมบอกเลย มีตัวคั่นฐานเนาะ อันนี้ผมก็คั่นเอาไว้นะครับ เราก็ถอดออก ฟึบ แล้วเราก็ประกอบหน้าเข้าไปนะครับ ชึบ แล้วก็ปึ๊บนิดนึง อ่า เป็นไง โอ้โห มีไฟอีกแล้ว เจ๋งเนาะ โคตรเจ๋งอะ มีไฟด้วยนะครับผม สำหรับจุดขยับของเทนโทลีน่าเนาะ ก็จริงๆมันคือหัวมันจะหมุนได้สามร้อยหกสิบแหละนะครับผม แต่ว่ามันทีนี้มันจะติดตรงแผงคอนิดนึงนะครับผม แล้วก็แบบว่าเอียงซ้ายเอียงขวางอขึ้นงอลงอะไรนะได้หมดนะครับผม ได้นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาตรง อุ้ย ขาหลุดอีกแหละ <laughs> แขนนะครับผมก็จะขยับได้เยอะเหมือนเจ้าทอมบอกเลยนะครับ นี่งอขึ้น ขึ้นได้สุดอะ คือขึ้นได้สุดเนาะ ถ้ามันไม่ได้ติดหน้านะครับผม แล้วก็ต้องดัดๆนิดนึงเนาะ นี่ แล้วก็จะมีตรงเหมือนทอมบอกเลยตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรง biceps เนาะ เขาเรียก biceps ใช่ไหมเออ ก็จะหมุนได้นะครับผม แต่ทีเนี้ยไอ้เทนโทลิน่ามันจะติดพวกแผงคอบ้าง หรือว่าติดหัวมันใหญ่เกินบ้างเนาะ มันก็จะแบบว่าขยับยากนิดหนึ่งเนาะ ถ้าทางที่ดีอ่ะคือเราเราถอดหัวก่อนเนาะ เวลาเราจะขยับแขนอะไรเงี้ย ปุ๊บ เราถอดหัวก่อน แล้วเราก็ ค่อยมาขยับ อ่า เห็นไหม มันก็จะขยับได้ง่ายขึ้นเนาะ พอเราขยับอะไรเสร็จปุ๊บ จัดเสร็จเราค่อยใส่หัวเข้าไป อ่า มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ตรงข้อพับนะครับผมก็จะสามารถขยับได้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ขยับได้เยอะกว่าทอมบอกเนาะ เพราะว่ามันมันไม่ติดนะครับผม ตรงทอมบอกตรงช่วงนี้มันจะติดนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ติด นี่ขยับได้เยอะมาก มือก็จะหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับผม แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรได้นะครับ ไปนะครับผมก็จะเป็นตรงช่วงอก ช่วงอกตัวนี้จะขยับได้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็มีงอขึ้นงองอลง งอขึ้นงอลงได้นะครับผม ช่วงเอว ช่วงสะโพกจะไม่มีจุดขยับนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตรงช่วงขาเลยนะครับ นี่ ขาก็จะขยับได้ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะนะ ถ้ามันไม่หลุด <laughs> ขาก็ขยับได้ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเหมือนกันนะ นะครับผม แต่มันขี้หลุดไปหน่อยเนาะ นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตรงช่วงเข่านะครับผม ขยับได้ใช่ไหม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นตรงเท้านะครับผม นี่เท้าก็จะหมุนได้สามร้อยหกสิบเท้าค่อนข้างที่ว่าจะเล็กมาก มือว่าเล็กแล้วเท้าเล็กกว่านะครับผม แล้วก็ขยับได้นิดนึง <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลยเนาะ มันเล็กมากนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่านะครับผม ก็อย่างแรกเลย เอาเป็นเรื่อง detail ของตัวละครนะครับผม ที่ผมบอกว่าตรงเนื้อสีมันอาจจะเป็นสีด้านนะครับผม เวลาเราเล่นเราเก็บอะไรเงี้ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้ามันถลอกทีนึงนี่คือมันถลอกไปเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าห่วงเหมือนกันเนาะ ส่วนจุดขยับอ่าของสองตัวนี้ถือว่าทำได้โอเคเลยนะ ขยับได้เยอะกว่าเพื่อนทุกๆตัวเลยนะครับผมในลายนี้เนาะ เจ้าตัวทอมบอกอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ปัญหามันจะมาตกอยู่ที่เทนโทลีน่านะครับผม เพราะว่าเทนโทลีน่าเวลาเราขยับอะไรมันก็จะหลุดเนาะไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวของผมหรือเปล่าเนาะ หลุดง่ายมากนะครับผม <laughs> ต่อไปเป็นเรื่อง accessory ต่างๆ prop ต่างๆที่ได้มานะครับผม อืม จะว่ายังไงเดียสำหรับทอมบอกก็มีอะไรมั่งอะไม้กวาด มีไอ signature ของเขาอันนี้มันต้องมีอยู่แล้วเนาะที่ว่าเป็นไมโครโฟนนะครับผม แล้วก็มีที่โกยขยะ <laughs> คืออุปกรณ์ที่เอาไว้จับก็จะมีแค่ สาม อัน น้อยไหม ถ้าเทียบกับเอ่อพวกตัวงูก็ถือว่าค่อนข้างที่ว่าจะน้อยเนาะ เพราะอันนี้กล่องนี้มันก็ปิดท้ายด้วย อี เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับผม แต่ผมพอจะรู้แหละว่ามันจะไปเด่นตรงมีไฟที่ตานะครับผม อันนี้ก็เลยค่อนข้างที่ว่าจะดูเปลืองกว่าตัวเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ามันมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนมือก็ให้มาค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเลยนะครับผมสำหรับทอมบอกเนาะ แล้วก็ของ Tentoleena เนาะ พวกพ็อปนะ ความรู้สึกผมเหมือนจะดูโอเคกว่าทอมบอกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไม้คทาเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าโน้ตบุ๊ก เป็นโทรศัพท์ คือผมชอบตรงที่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้น คือมันสามารถที่ว่าจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้ อ่า ถึงมันจะเป็นกระดาษก็เหอะนะครับผม แล้วก็ Tentoleena อาจจะมีไฟเหมือนทอมบอกเลยนะครับผมตรงดวงตาเนาะ แล้วก็จะมีตามาให้เปลี่ยนนิดนึงนะครับประมาณ สองสาม คู่นะครับผม แล้วก็จะมีตรงส่วนที่ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นท่านั่งนะครับผมก็จะได้มาด้วยเนาะ อันนี้มันเป็นเหมือนมาตรฐานของทุกๆตัวเนาะ <laughs> ที่ว่าจะต้องได้ส่วนที่ว่ามาเปลี่ยนเป็นท่านั่งมาด้วยนะครับผม ส่วนมือ Tentoleena ก็ได้ค่อนข้างที่ว่าจะเยอะเหมือนกับทอมบอกเหมือนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่อง เอ็น ซี ของเรานะครับผม อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรหรือคลิปอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เอ็น ซี ไปแล้ว
N B the I A dream.